มาวันที่ 14 ตุลา ไม่ 14
แสดงว่า
14 ตุลา
แสดงว่ากระต่ายอ่ะมันก็จะประมาณ3 เดือน3 เดือนแล้ว
คิตตี้ก็นอนทั้งวันเลย
คิตตี้นอนอยู่ตรงพรมเช็ดเท้า
นอนสลบเลย
ตรงพรมเช็ดเท้าของยายอ่ะ
แข่งเรานะ
หน้าห้อง
อืม
นะพี่ฟองอืดคอยดู
เมื่อเช้าหนูนอนอยู่ หนูก็ตั้งแท็บเล็ตไว้ ดันแท็บเล็ตหนูอยู่นั่นแหละแล้วนอนไม่ใช่นอนนอนดิ้นด้วย
อืม
ถ้าคิตตี้นอนนานๆคิตตี้มันจะแบบกระตุกขาเหมือนขากระตุกอ่ะ อยู่อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็เหมือนจะต่อยอ่ะ
แล้วนอนดิ้น
แล้วไปไหนกันล่ะ
เนอะ
ว่านักรักซะเลยหนูดูไม่จบเลยแม่
อืม
ดูมาตั้งนานแล้วเนี่ย
อืมดูหนูได้เปล่า ดาราจากกำลังใจยังไม่จบเลยนะหนูอะ ดูก่อนเปิดเทอมอะ ยันตอนนี้ยังไม่จบเลย แม่ไม่กินสักทีอะ
ยายโล่ง ตัวเองก็กินแล้วมันโล่ง